ต่อกันที่สาวสวยกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมขาช่วงนี้บอกเลยว่าสวยอย่างเดียวไม่พอนะคะสวยแล้วเราต้องมัดใจผู้ชายให้อยู่หมัดด้วยค่ะ
นี่เออ
อย่างพวกคาสโนวาฆ่าไม่ตายทั้งหลายเจอสาวๆพวกเนี้ยตายเรียบแน่นอนนะคะมาเริ่มกันที่ตัวคนแรกเลยดีกว่านะคะตัวพ่อคนแรกแห่งความคาสโนวาพี่ชาคริตแย้มนามต้องเจอกับคน้นี้ค่ะพี่แอนภัทธิราภรรยาคนเก่งนะคะบอกเลยว่าฉายาในตำนานของเจ้าตัวเนี่ยหลายคนคุ้นหูกันอยู่แล้วพระเอกไม้เลื้อยคุณขาบอกเลยนั่นคือยุคก่อนๆเล่นละครกับนางเอกคนไหนแหม
นี่ ค่ะ โอ อา
spark joy กุ๊กกิ๊กกันไปหมดเลยนะเป็นข่าวหน้าหนึ่งในวงการบันเทิงตลอดเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วนี่แหละค่ะก็เจอกับหญิงสาวคนนี้เข้ามาเติมเต็มชีวิตพี่ชาคริตแบบจริงๆก็คือพี่แอนนั่นเองพี่แอนเป็นคนนอกวงการนะสนิทสนมกับพี่ชาคริตก็จริงจากการทำงานด้วยกันค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีข่าวลือเรื่องการแต่งงานแบบสายฟ้าแลบแต่แล้วคุณผู้ชมขาวันเวลาพิสูจน์กันมาแล้วว่าคู่นี้ช้าเร็วไม่สำคัญเขารักกันจริงๆแล้วก็
โอ้มีข่าวเยอะตอนนั้น ค่ะ
happy มากๆจริงๆค่ะอย่างแรกก็คือมีลูกชายที่น่ารักมากๆอย่างน้องโพนะคะแล้วก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆความชอบทำสวนนี่เป็น
ค่ะ อืม บักโพ จริง
เออ
เขยจันทร์ไปแล้วไม่ต้องขึ้นเมืองกรุงแล้วอยู่ในเนี่ย
ค่ะ
รวยแล้ว
สวนทุเรียนสวนมังคุดเขา happy มากลงตัวแล้วก็เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมจากสวนเล็กๆเนี่ยต่อยอดเป็นธุรกิจที่มั่นคงได้พวกเราก็เป็นลูกค้าเขยจันทร์เหมือนกันสั่งทุเรียนแกบ่อยนะฮะ
อืม จริง อร่อย
จนถึงตอนนี้ความรักของทั้งคู่เข้าสู่ปีที่4แล้วเขาเพิ่ง anniversary กันไปแล้วก็มี
ค่ะ
plan ที่จะมีลูกสาวตัวน้อยๆให้เป็นน้องสาวของน้องโพอีกด้วยหลายคนเห็นครอบครัวนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะบอกว่าสำหรับพี่ชาคริตแล้วกลายเป็นว่าสุดท้ายอะไรที่มันเรียบง่ายที่สุดนี่แหละเป็นสิ่งที่ลงตัวกับพี่ชาคริตที่สุดค่ะ
อืม อันนี้เห็นด้วยนะ กลายเป็นว่าอะไรที่แบบหยิบจับง่ายเป็นสิ่งที่มันทัชใจเราอืม
อยู่แล้วสบายใจไงเท่านั้นแหละนะส่วนสาวสวยอีกคนค่ะที่ปราบคาสโนวาระดับตำนานอยู่หมัดก็คือคุณนาตาลีเจียรวนนท์นะคะ
จริงอะ เห็นด้วย อ๋อ
ภรรยาคนสวยของคุณฟุกเกิกพลค่ะ
ค่ะ
พี่ฟุกเนี่ยคุณผู้ชมสมัยที่เจ้าตัวเป็นพระเอกตัวท็อปนะชื่อเสียงเรียงนามเรื่องผู้หญิงคุณแจ๊กกะลีนเล่าสิ
อืม ฉายาไงคาสโนวาฆ่าไม่ตายดิฉันทำข่าวเขาเยอะมากคือแป้งออนจินลาโอ้เยอะจริงๆเออ
เออ อ๋อ
คนเก่าๆไม่
ตอนนั้นน่ะ
นะคะ
ต้องไปพูดถึงเขา
โอ้ ค่ะ
นะคะและอย่างที่หลายคนทราบดีนะคะเจ้าตัวเนี่ยผ่านการแต่งงานมาแล้วด้วยนะหลังจากนั้นค่ะสาวสวยโปรไฟล์สุดปังอย่างพี่นาตาลีเนี่ยแหละค่ะที่ใจสู้นะ
อืม ค่ะ
ยอมเปิดใจและการคบหากับหนุ่มฟลุกนะคะ
อืม
ท่ามกลางกระแสมากมายเลยค่ะโดยเฉพาะการทำนายว่าไปไม่รอดแน่นอน
เออค่ะ
แต่คุณคะคบหากันมา9ปีค่ะแล้วก็แต่งงานเรียบร้อยแล้วนะมีลูกด้วยกัน1คนนะคะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาน้องนาตาชาเนาะ
น่ารักมาก
ณตอนนี้ค่ะฟลุกและนาตาลีเนี่ย10ปีแล้วนะซึ่งพี่นาตาลีเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนมาปราบเจ้าชู้อะไรเลยแต่ที่มีความเชื่อว่าถ้าเขาจะหยุดเขาก็คงหยุดเอง
อืม เอ็นดู อาอื
นะคะเธอคิดว่าสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตก็คือต้องรู้คุณค่าของตัวเองถ้าเราทำได้เนี่ยเขาก็น่าจะเห็นค่าของเราเหมือนกันปรบมือดังๆเลยจ้านี่แหละ
ม ค่ะ โอ้โฮดี สุดยอดมากนะคะปิดท้ายกันเลยดีกว่านะคะคาสโนวามือวางอันดับต้นๆของวงการบันเทิงไทย
โอ้โห
ได้แก่ดีเจ เค
พีเค
พีเคปิยวัฒน์แคมเพศพูดชื่อจะพิษลอยคุณผู้ชม
เออ เออ
และสาวที่มัดใจ หนุ่มคนนี้ได้นะคะก็คือนักแสดงนางแบบสาวคุณโยเกิร์ตนั่นเองค่ะนางแบบสาวคนนี้นะคะเธอเป็นคนที่ทำให้พี่พีเคเนี่ยตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น
สวย
อืม
ได้เคยไปสัมภาษณ์ตอนที่เนี่ยหนังแต่งงานเนี่ยบอกว่าครั้งแรกเห็นปิ๊งเลยนะคะ
เออ อืม
หลังจากนั้นก็รักกันมาเรื่อยๆจน7ปีค่ะจนรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตเลยตรงข้ามกับฝั่งโยเกิร์ตโยเกิร์ตบอกเลยนะคะว่าครั้งแรกได้เห็นพี่พีเค
ค่ะ
no ไม่ใช่สเปคฉันเลยจ้ะ
อา
แต่เมื่อคบกันไปนานๆค่ะตัวตนที่แท้จริงนะคะของหนุ่มคนนี้ก็คือชายในฝันของเธอค่ะถามโยเกิร์ตต่อเลยดีกว่าว่ามีเคล็ดลับอะไรในการปราบคาสโนวานะคะโยเกิร์ตบอกว่าเธอไม่ได้เปลี่ยนใครแต่ฝ่ายชายเปลี่ยนตัวเอง
อืม
เหมือนพี่นาตาลีเลยนะกับพี่ปุ๊กอะค่ะ
ค่ะเออ
และเจอกันในเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมทุกอย่างก็เลย happy จนถึงทุกวันนี้ค่ะและคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่หวานเสมอคุณผู้ชมโดยเฉพาะเวลาไปเที่ยวด้วยกันค่ะทั้งในและต่างประเทศไปกัน happy ตลอดนะคะที่สำคัญล่าสุดที่เราเพิ่งสัมภาษณ์ไปเนาะ
ว่ายังไงบ้าง
พี่พีเคบอกว่าก็จะไม่มีลูกนะคะก็อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนี้ซึ่งตรงกันกับคุณโยเกิร์ตจริงๆนะคะ
เออ อืม
เรียกว่าสุดยอดจริงๆนะคะ
ใช่
อ่ะ